ครับวันนี้ เอาปั๊มมาลงให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ รอบอยู่ที่ สามพัน รอบเป็นปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ diff full นะครับสองระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับ ตอนนี้ใช้แผงโมโน ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผงนะครับ อันนี้รอบอยู่ที่ สามพัน ประมาณ สามพันแปดสิบ รอบ โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า โวลต์ กระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดหก แอมป์นะครับ เวลาประมาณ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ เจ็ดจุดห้า แอมป์ วัตต์อยู่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่ ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับน้ำวันนี้นะครับ รอบขึ้นมา สามพันหนึ่งร้อย รอบแล้ว แดดแรงขึ้นมา โวลต์หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ กระแส เจ็ดจุดห้า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม วัตต์นะครับ ปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าแดดแรงก็จะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ใช้ได้อยู่แผงรุ่นนี้ใช้ได้ เป็นแผงจิงโกะ เป็น tier one นะครับ เราอยู่ที่บ้านน้ำเลนตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ จากฉลวยวงโซลาร์เซลล์ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับก็ลงไปแล้ว ประมาณ สี่ ท่อน บวกกับปั๊มไปประมาณอีกเมตรหนึ่ง ก็คือเป็น สิบเจ็ด เมตรนะครับ ช่างช่างแชร์กำลังวิจัยหินนะครับ วิจัยหิน
ที่เป่าออกมา
หินนี้เป็นหินที่เป่ามาจาก
สาเหตุที่ทำให้ปั๊ม
มาจากบ่อนะครับ อันนี้ปั๊มตอนแรกบ่อไม่ได้ไม่ได้เป่านะครับ เจาะแล้วไม่ได้เป่า พอเอาปั๊มมาลงก็ทำให้เกิดปัญหาใบใบพัดจะแตกนะครับ
ทำให้ปั๊มเกิดความเสียหาย
ใบพัด โดนทรายที่ดูดเข้ามา วันแรกก็จะแรงพอสองสามวันเข้าไปใบใบพัดก็จะ ตีกับหินกับทรายที่เข้ามาทำให้ใบพัดแตก อันนี้เราไปยก ยกไปซ่อมแล้วก็ ทางร้านไม่ไม่ไม่ได้ซ่อมนะ เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งชุดเลย ทั้งชุดวันนี้เรามาลงใหม่ ก็บ่อเป่ามาแล้วก็สะอาดดีทรายทรายไม่เห็นเหมือนครั้งแรกที่มาลงนะครับทรายจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ ไม่ไม่ขุ่น ก็ค่อนข้างโอเคครับ